บางกลุ่มหรือว่าบริษัทบางบริษัทธุรกิจบางธุรกิจที่ไปต่อไม่ได้ มันก็จะตกลงไปกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำเพราะมันคือการช่วงของการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ณเวลานี้เขาเรียกว่าเป็น K นะฮะเป็นตัว K
ครับ นะครับรอออเดอร์อย่างเงี้ยมันคือเหมือนกันครับสาเหตุที่รอไม่มีออเดอร์ล่วงหน้า อาหารผลิตมาไม่พอ รอลูกค้าโอนเงินอะไรพวกเนี้ยครับ
โอกาสที่เกิดปัญหารุนแรงน้อยนะคะ คือขึ้นอาหารไม่ครบตามจำนวนออเดอร์นะคะ สาเหตุที่พวกเราวิเคราะห์กันมานะคะ ก็คือ